สวัสดีครับ มาฮอดบ้านน้องบอมน้องแบมอีกแล้ว วันนี้แล้วก็มานอนบ้านบอมกับแบมอีกแล้วนะครับ วันที่สอง
แม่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 มาเดี๋ยว
แอดมินช่องอั่งเปา
แสดงว่าหน่อยแต่มันถึงยัน
ปลาดุกอุยบุกบ้านแบมแบม
บัมบม
ได้บ่
เอาก็ได้หลายหน่อยเอาไปก่อน
มะขามสมหรือมะขามหวาน
ข้าวหวาน
แต่ว่าสมนิด
บ่แต่ว่าเขา
มันหวานอยู่แต่ว่า
คัน
มันแห้งๆมันไม่ได้เต็งตึง
บักขามหมู
ๆตึง
คือเขาเอามาขายช่วงสั่น
แต่ขามันบ่สุกมันก็สิสม
ขามเพิ่ม
กดไปไทยงัวติดกด
มากกินมะขามเพิ่ม
ลูกเอามา
อยู่กับงัว
ชายม่น
เนี่ย
เขาไปอยู่น้ำชายม่นก็ยิงเพลงมาล่ะ
ตั้งซื้อความบ่
มนแคน
เอา
เนี่ยก่อน
พวกกันสิตั้งซื้อตัว
มนพิน
ตั้งซื้อบ่
มนเนี่ยก่อนเพียงเพลงพิน
กับมนแค่
มนแคนกับเพลงพี่สืองัว
มาเถอะ
ทองกว้าว
มาสิท้องกว้าง
สิต้องเปล่า
ยายบางแม่ลูกหลานมาหานี่
ยายว่ามาหาให้ยังคนละ
อร่อยอยู่ย่าย
แล้วไม่หดน้ำเดี๋ยวคน
มะขามหวาน
ไม่ไงบอมแบมไม่แล้วไปหด
เราหุ่นจักก่อนแม่
หวานอยู่บ่มันมีความ
แม่ผู้ใดนั่น
ว้าว
คือฮู้จัก
ก่อนแล้วๆปิดน้ำก่อน
แม่ว่าดีก่อนแม่
ปิดน้ำก่อนเร็วๆแล้ว
มันสิร้อยขึ้นได้นะครับ
แม่แม่คือบอกว่ามันหลายเลยมันสิยาวเด้
เบิ่งคลิปอย่างเดียว
บ่เบิดมือนี่ถ้ามีคนหูจัก
เอาไว้แต่เบิ่งคลิปหลาน
แม่จะบอกว่ามันหลายเด้อมันสิยาวได้แม่
เป็นเป็น
เราขอเบิ่งแต่คลิปเรา
ๆหวายอย่าว่าเด้อ
เราเบิ่งทุกคนเลยเด้อ
ป้าตาไปเลี้ยงงัว
เออ
ป้าตาไปเลี้ยงงัวเอาโทรศัพท์ออกจากบ้านไปมันมองเล่นบ่ได้มาจมไปเฮาถือเงินไปให้ป้า
เติมเน็ตให้วะ
ป้าเติมเน็ตรายเดือนให้
นี่
ไปนอนเบิ่งคลิปอยู่ทงเซยเฉิดค่ะเอาไปเลี้ยง
อ๋อเราถามมึงแล้วรู้จักรู้จักใครแน่เอา
ยายวันนี้
สวัสดีครับ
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 ได้มาไหน
เอ้ย
ใหญ่เอิญใหญ่
ใครนี่
เออ
ฟุก
โอ้
อันนั้นเด้อันนั้นเด้อันนั้นเด้ผู้เสียสีเทา
อันนั้นต้นนั้นขวน
เออ
อันนั้นอาจู
เออ
อันนี้ดิ
ต้นนี้ไม่ห
มือ
น้องอะไรน้องอะไร
น้องหมือ
น้องบือ
ฟ้าหูจักเบิดดีตัวนี้
ต้องหูจักทุกคน
ของแท้ตัวนี้ FC ตัวจริง
ไล่เบิดหูจักเบิดวง
โมเมนต์ยูยูเสือไปอันคอมเมนต์เรื่องอะไรนี่ย่ายทั้งนั้นเลย
อย่าว่านะจ๊ะปิด Wi-Fi ด้วยค่ะเงี้ยนางนี่ค่ะ
เป็นแต่ว่าอ่านเป็น
เออ
กดอ่านคอมเมนต์
คลิปตอนตีสามตื่นตีสี่ครึ่งดู
อันเขาบอกบอกยังได้กินเนี่ยเออน้ำเขาได้เออ เออ เออผู้เดียว เออผู้เดียวดิ
เพื่อที่แกล้งมัน
เป็นว่าพี่น้อง เออ เออผู้เดียว
ดูหมดค่ะ
ตำหัวก็มาแล้วดอกมันกิบ
เก็บตำหูไว้แล้ว
แอดมินแอดมินนู่นนี่นั่นมาไหมเขาว่าท่านในหูอยู่แล้วถาม
แอดมินมาไหมคือไหนยาย
เบิร์ดละปน
เออ
แม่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 โอ้หกประโยคภาพเอาเถอะจบหกประโยค
ไว้รายการแฟนมันเดียวไหน
เออเจ้าครับผม
FC ตัวจริง
ผู้หาจบหกประโยค
ป้านี่ติ
อันนี้มันยังไม่เคยเรื่องมันยังคือบิดต้นบักขามโยนคือมันยาวขึ้นนักเหรอ
อยากกินมะขาม
ครับหวานเตี๋ย
มันบ่หวานแห้งมันเกินหวานเกิน
เอาว่าอยากไปเบิ่งเฮียนในบ้านน้อง
เกินนั่นล่ะ
ในบ้านน้องบ้านใหญ่
เป็นสภาพผม
คู่ใจมาแล้ว
ตำหมาก
อืมกระต่ายยังไง
เอาผ้าเอาผ้าไปเบิ่งในบ้านผ้าไปเบิ่งในบ้าน
เปิดดูซิว่าคลิปแรกเนี่ยเปิดมาเป็นคลิปใครเอาลองเปิดดูซิโทรศัพท์หน่อย
ไหนมันเอ๊ะ
มามาอ่านจะเขาไขบุนี่
เอ่อใส่ดี
เปิดโทรศัพท์
อืม
เปิดให้เบิ่งแหน่เอาเวลาเวลาเวลาเขาอันเบิ่งเขาจังได
เขาก็สอนไว้แม่ลูกอืม
พุ่น
เขาก็สอนไว้เออน่ะ
นี่
เออนี่นี่นี่
เบิ่ง
ซอกกุ้งซอกกุ้ง
อ๋อฮอดรู้จักซอกกุ้งอีกเบิ่งแต่คลิปซอกกุ้งติ
เบิ่งหมดทุกคนนั่นล่ะตัวเขาก็ยังเบิ่ง
เอ้า แม่นบ่
ตัวมีสองมีแต่ผู้นี้
เออ
แม่นมันแท้อีหลี
เขาดูหมด
รู้จักเบิด
ใครลงแล้วเขาจะเห็นปุ๊บเขาจะเด้งปุ๊บเขาจะดูเลย
เที่ยวไปใส่สู
ทุกคนพออยู่
นอน
เขาล่ะด่ามาพออยู่นี่กับอันกับแม่อันนี้
บ่นอนในบ้าน
มีหญิงอะนะ
เออ
ผู้หญิงอะ
เอาผ้าไปเบิ่งในบ้านที่หลัง
เขาก็รู้จัก
สาลีนี่ตัว
มาเบิ่งกดมาเบิ่งนอนได้บ่มาเบิ่ง
นั่นบ่ได้
อ้าวเป็นการแจ้งยังนอนอยู่
นั่นบ่แม่ก็จังซี่ล่ะลูก
ต่อยบักขามแล้วบัดนี้คือบ่ขึ้นโกกมัน
นอนบ่ได้ก็ต้องนอน
ขาม
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
มันหล่นแก้วมันสูง
บ่ไปว่ามันเหี่ย
อยากกันเลยเตยลงมาเบิ่ง
เอาตอนลงมากินสายเดี๋ยวมาตอนลงมาเบิ่ง
บ่จัดจ้ะ
ตกใส่หัวกันเนี่ย
ตั้งใจเลยนี่
เล่งอย่างดีนะ
อันซุปมันหวานผลมันต้องเพิ่มๆได้ไหมเขียวๆเนี่ย
แล้วตอนนั้นน่ะ
อะไรวะครับใหญ่
แฟนพันธุ์แท้ได้นี่แฟนพันธุ์แท้สาวน้อย เบิ่งทุก
ตาดำก็ขอบตาดำเถอะอันนี้ขอบตาโบเลยจ้ะ
เอ อดูดูทุกช่อง
อันเพราะว่าหลานหลานหลานเพิ่นว่าอันเอาหอดโทรศัพท์ไปนอนเบิ่งอยู่ทงเซ้ยบัดนี้
พวกงานพ่อกล้า
พ่อตา
พอตาก็มีจ้ะคนละเครื่องจ้ะเขาดูไฟกันเลยจ้ะ
สองยูเซอร์
เออ
ก็ออกจากนี้มาเบิ่งมาไง
เออมันว่ามีเน็ต
อันนี้ก็เชื่อม Wi-Fi
เออ
ตอนนี้ก็ไปเบิ่งอยู่เฮือน
เถียงกันไงเวลาเขาดูเขาเถียงกันก็เลยคนละเครื่องเลย
เออ
อากาศเย็นแฮง
สุดยอดอีหลีบ่อันเบิ่งเบิดมื้อบ่แม่
ก็เบิ่งมึง
ใส่ Wi-Fi
มื้อมื้อใดอยู่ห้านว่างๆน้ำเลยว่า
เน็ตไหม
เล่นอยู่เนี่ยค่ะในเมืองเนี่ยค่ะ
อ่านหาที่
อืมโอ้ยอันนี้พอเอาให้มาใส่ครับอันก็ได้ขี่ไปนำกัน
เอาอยู่นะไปนำเลยบ่เอาแม่เป็นนั่นเลยแม่จะเป็นหางเครื่อง
ไปนำกันหลายคน
หมุนเมืองมามันจะว่าแม่สิเป็น.